สวัสดีครับ พบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับ ครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นหอมครับเหมือนหอมไทยไหม <laughs> แต่จริงแล้วมันเป็นหอมญี่ปุ่นที่ยังโตโตยังไม่สมบูรณ์นะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ เป็น อี พี แรกของหอมญี่ปุ่นแล้วกันนะครับผม ครับผมหอมตัวนี้นะครับก็สามารถปลูกได้นะครับ ปลูกง่ายด้วยนะครับ แต่ค่อนข้างจะของผมไม่รู้เป็นอะไรนะ จะโตช้าหน่อยนะครับ อันนี้หอมญี่ปุ่นสองเดือนแล้วนะครับ ที่ยังโตยังไม่เต็มที่นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณเก้าสิบวันเนาะหรือว่าสามเดือนประมาณนี้ครับ ถึงจะ เก็บผลผลิตนะครับผมแต่อันนี้ไม่รู้อะไรนะ เห็นสวยดีก็เลยเก็บไว้นะครับผม ครับก็เป็นหอมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทดลองปลูกนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเรามาเริ่ม เพาะกล้าหอมญี่ปุ่นกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น วัสดุในการเพาะนะครับ ก็จะมีกระถางสี่นิ้วหรือว่าท่านไหนจะใช้เป็นแบบ ภาชนะอะไรก็ได้ตามสะดวกนะครับ ข้างล่างก็จะมีรูนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ไม่เจาะไม่ได้นะครับ แล้วก็ดินพิสมอสนะครับ ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็นี่เป็นนะครับ เมล็ดหอมญี่ปุ่นนะครับผม พันโตเกียวอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้มีจำหน่ายนะครับ ผมมีจำหน่ายถุงละห้าสิบบาท ก็ง่ายๆเลยครับ หว่านเลยนะครับ ผมจะหว่านทั้งหมดนี่เลย ร้อยกว่าเมล็ดถึงสองร้อย ประมาณนี้ ผมก็ไม่คิดว่าจะงอกหมดหรอก ดู รดน้ำนะครับ จากนั้นก็รดน้ำ เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งไว้ในใต้สแลนนะครับ โอเค มาดูกันว่ากี่วันงอกนะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ สามารถรดน้ำหมักเสริมได้นะครับผม โอเค ครับผมและนี่ก็คือเจ้าหอมญี่ปุ่นนะครับ ดูเพาะไว้เมื่อวานนะครับผม เนี่ยวันนี้เริ่มงอกแล้ว โอ้ เมล็ดงอกดีมากนะครับ แต่อัตราการงอกเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เห็นหมดทุกเมล็ดเนาะ โอเคมากเลยนะครับ ผมไม่เคยเพาะหอมญี่ปุ่นงอกเร็วขนาดนี้นะครับ พวกกระเทียมหัวก็ทำนะครับ แต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงจะงอกเนาะ แต่นี่งอกมาแล้วนะครับ แทงรากขาวๆออกมา อันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ตามที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็คือใส่พีชมอสแล้วก็หว่านลงไปเลยรดน้ำแค่นั้นเองนะครับผม ไม่ได้ควบแน่นไม่ได้อะไรนะ โอเค ตอนนี้ก็เอาไว้ใต้สแลนนะครับ โดนแสงรำไรเนาะ ครับผม วันที่สองนะครับ
หอมญี่ปุ่นนะครับ อายุประมาณอ่าสิบวันนะครับผมนี่ วันนี้ยี่สิบเจ็ดเนาะพอวันที่สิบเจ็ดก็ประมาณสิบวันนั่นแหละครับผมนี่ งอกขึ้นมาแล้วครับ ยาวพอสมควรนะครับ แต่ต้นเท่าเข็มนะครับ อันนี้จะยังไม่แยกนะครับ รออีกสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ช่วงนี้ก็สามารถรดน้ำหมักได้แล้วนะครับผม วันเว้นวันได้นะครับ
ครับ อันนี้คือหอมญี่ปุ่นอายุประมาณ ยี่สิบสาม วันนะครับ เนี่ย ยี่สิบสาม วันนะครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็งอกออกมาเยอะเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ผมจะเอามาแยกลงกระถางนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เราต้องย้ายกระถางเพื่อที่จะเปลี่ยนกระถางอีกทีนึงนะครับผม ให้ต้นเขาโตก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางไม่ไม่เอากระถางนี้ละ เอาเป็น สักหกนิ้ว เนี่ยครับ เอาลงกระถางหกนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปเลยนะครับ ดินก็เป็นดินปลูกเลยนะครับผม เนี่ยใส่ดินเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็ วัดดูก่อน ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เขายังเล็กมากนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาแยกรากออกได้นะครับ ก็ รอให้เขาต้น โตเท่าแบบ หอม หอมต้นบ้านเราอะครับผม เนาะ ก็ ย้ายเลยนะครับผม ทำแบบนี้นะ เอามือกดๆ ระวังระวังไม่ให้โดนต้นเขาเยอะนะครับ ก่อนย้ายนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่อันนี้มันแฉะมา มันก็เลยเอาออกยากนะครับผม เออ เนี่ย เนี่ยครับผม นี่นะครับผม ก็เอาลงไปเลยนะครับ เอาอันนี้หลุดออกมา นี่ครับ ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ ใส่ดินครับผม ดินใส่ระวังระวังหน่อยนะ เพราะว่าต้นเขาเล็กมาก เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อน ถึงจะแยกแบบปลูกเป็นต้นเดี่ยวๆนะครับ ปอกรากเยอะไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ที่จริงใครจะกล้าใส่ถาดหลุมก็ได้นะครับ หยอดหลุมแล้ว สองสาม เมตรนะครับ แล้วก็ย้ายมันถึงจะย้ายง่ายนะครับผม แต่อันนี้ผมใส่แบบซะเยอะเลย โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รดน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับ ดูดินด้วยไม่ให้แฉะมากนะครับ ก็เอาไว้ในร่มนะครับ ประมาณ สองวันนะครับ ถึงเอาออกไปโดนแดดใต้แสลนนะครับผม
เริ่มโตนะครับ เริ่มโตแล้ว อันนี้พวกนี้ผมก็แยก ออกจากกระถางแล้วนะครับ เอามาลงอันนั้นเดียวๆนะครับ ที่ปลายแห้งๆนี่เพราะว่าโดนแดดนะครับ แดดแรงมากๆนะครับ โดนความร้อนนะครับ นี่ นี่ก็หอมญี่ปุ่นเหมือนกัน ก็กำลังโตนะครับผม พวกนี้ผมก็จะ เอาไว้อีกสักนิดนึงนะครับ ให้เท่าแบบต้นหอมบ้านเรานะครับ ผมถึงจะแยกนะครับ เนี่ย อีกสักอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้แยกนะครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะมาย้ายกล้าหอมญี่ปุ่นกันนะครับเนี่ยครับอายุหนึ่งเดือนนะครับผม ต้นได้ประมาณนี้นะครับก็แข็งแรงพอที่จะแยกกล้าได้แล้วนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีนะครับมีกระถางหกนิ้วนะครับผมจะย้ายลงกระถางหกนิ้วก่อนนะครับยังไม่เอาลงสิบนิ้วนะครับเผื่อมีต้นไหนตายเราก็จะได้ไม่เปลืองดินนะครับ อ่าแล้วก็ดินนี้ก็เป็นดินใบก้ามปูหมักนะครับผสมดินเก่าบ้างนะครับ ก็ เอามาปลูกนะครับแต่ สังเกตได้ว่าผมจะทำเป็น ช่องโหว่ตรงนี้ไว้นะครับก่อนที่จะลงกล้านะครับตรงส่วนนี้นะครับผมจะใส่ดินพีชมอสเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะอนุบาลหรือว่าพยุงกล้าเขาให้เขาแข็งแรงนะครับก่อนที่รากเขาจะมาหากิน แร่ธาตุสารอาหารที่ดิน ใหม่ตัวนี้นะครับดินใบก้ามปูตัวนี้นะครับ โอเคหลังจากนี้เราต้องพรมน้ำก่อนนะครับผม นะครับเมื่อเราพรมน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จิ้มนะครับ ออกมาเลยนะครับทิ่มรากออกมาเลยเมล็ดงอกดีมากนะครับอันนี้ผมหว่านหว่านไว้ไม่คิดว่าจะงอกเยอะขนาดนี้ <laughs> แต่ ผลที่ได้ก็คืองอกดีมากนะครับโอ้โหไงจะปลูกหมดเนี่ยที่ปลูกก็ไม่มีดินก็ไม่มี ก่อนที่จะ ถอนแยกรากแบบนี้นะครับผมแนะนำให้พรมน้ำให้เปียกก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เอาลงไปเลย นี่ครับ แล้วก็กลบนะครับไม่ต้องกบ ตรงลำต้นเขานะครับเดี๋ยวเขาจะเน่านะครับผมกบตรงราก โอเคครับประมาณนี้นะครับผมหอมญี่ปุ่นนะครับก็จะ หลังจากนี้ผมก็จะเอาไว้ในร่มนะครับผม ก่อนสักประมาณสามวันนะครับให้เขาตั้งตัวได้นิดนึงนะครับถึงจะเอาออก ไปรับแดดใต้สแลนนะครับผม รดน้ำก็เช้าเย็นช่วงฤดูฝนก็อยู่ที่ ดินนะครับสังเกตที่ดินถ้าดินแฉะอยู่ไม่ต้องรดนะครับเดี๋ยวเขาจะเน่าเอานะครับผม ครับผมหอมญี่ปุ่นนะครับหลังจากย้ายลงกระถางแล้วสองวันนะครับก็ตั้งตัวได้แล้วนะครับตรงนี้ เอาไว้ กลางแดดเลยนะครับไม่มีพางสแลนนะ นี่นะครับตั้งตัวได้แล้วนะครับ ก็ลงไปไว้ไม่กี่กระถางนะครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่จะปลูก ตอนนี้ก็สามารถรดน้ำหมักได้นะครับรดน้ำเช้าเย็นรดน้ำหมักฉีดพ่นอะไรได้นะครับผมแต่ ยังจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าเพิ่งลงดินไปแค่สองวันเอง ผมนี่ก็คือหอมญี่ปุ่นนะครับอายุสองเดือนนะครับผมก็เป็นกล้าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับตัดย้ายลงกระถางปลูกแล้วนะครับโอเคเนี่ยต้นประมาณนี้ครับ ประมาณดินสอนะครับประมาณแท่งดินสอแท่งปากกานะครับ ใบก็จะอวบใหญ่ดีนะครับ อันนี้คือยังยังไม่สำเร็จนะครับสองเดือนแล้วนะครับนี่ผมไปศึกษาดูว่ามันต้องย้ายปลูกอีกครับผมไม่ใช่แบบตรงนี้มันจะโตเลยนะครับ ก็เหลือรอดมาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะตัดนะครับย้ายนะครับไปดูวิธีตัดกันเลยนะครับการตัดนะครับ ก็ คว่ำออกมาเลยนะครับผมเอาต้นเขาออกมาจากกระถางเพาะนะครับ โอ้โห นี่นะครับดูราก ดินก็จะเป็นดินอันนี้เป็นดินใบก้ามปูนะครับเดี๋ยวเอาดินออก สังเกตว่ารากจะเดินดีมากนะครับ เราต้องตัดรากเขานะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก่อนอื่นเราต้องตัดรากนะครับประมาณ ให้เหลือจากโคนถึงนี้ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ตัดเลย โอเคแล้วก็ ตรงปลายนะครับตัดปลายด้วยนะครับผม เนี่ย ประมาณคืบหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยจากนี้ จากโคนถึงเนี่ย ถึงตรงปลายนะครับ ตัดเลยนะครับนี่เอาไปเอาไปใช้ได้นะครับที่เหลือก็เอาไป ปรุงอาหารได้ครับ นี่เราจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขั้นตอนหลังจากนี้นะครับก็จะ เอาลงกระถางปลูกนะครับดินก็เป็นดินปลูกดินปรุงอะไรแล้วแต่ท่านมีนะครับอันนี้ของผมเป็นดินปรุง สูตรของผมนั่นแหละครับที่ขายอยู่ตัวนี้ก็โดนสั่งจองหมดแล้วนะครับดินสูตรนี้ <laughs> แต่อันนี้ผมเพิ่มใบก้ามปูเข้ามานะครับ นี่ เอาให้ลึกให้ท่วมรากประมาณนี้นะครับไม่ต้องท่วมเยอะนะครับเดี๋ยว รากอ่าโคนเขาจะเน่านะครับ ไม่ต้องเยอะครับ นี่ประมาณนี้พอ ที่จริงผมเห็นเขาปลูกเขาก็เอานอนมาอย่างนี้เลย โอเคประมาณนี้ครับ นี่นะครับผม ย้ายปลูกนะครับ สองเดือนนะครับผมก็ย้ายปลูกแล้ว โอเค ที่เราตัดออกก็เอาไปปรุงอาหารต่อได้นะครับ รดน้ำนะครับหลังจากนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์ผมถึงจะให้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าปุ๋ยที่ผสมมาในดินปลูกก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาไว้ใต้สแลนก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้รับแดดเนาะ ในระหว่างหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับให้ต้นเขาตั้งตัวได้ก่อนนะครับถึงจะเอาออกมารับแดดเต็มวันนะครับ โอเคเดี๋ยวหาไม้ดามก่อนเดี๋ยวลมพัดมาเดี๋ยวล้มครับ โอเคครับนี่ก็คือดามไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับกันต้นเขาล้มนะครับเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหอมญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับยังโตยังไม่เต็มที่นะครับต้องรออยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้ผมได้ย้ายกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับย้ายตอนสองเดือนเนาะเพราะว่า ต้นกล้ามัน มันเพิ่งได้ขนาด ที่จะต้องย้ายนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาจะโตช้าเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะหน้าฝนด้วยหรือเปล่านะครับถึง เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเพาะใหม่อยู่ จะเพาะในหน้าหนาวนะครับ นะครับ ลำต้นก็อวบสวยดีนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ตัด ที่จริงแล้วย้ายตอนเด็กกว่านี้ได้นะครับ ประมาณแท่งดินสอครับ ประมาณเล็กๆ เท่านิ้วก้อยเนี่ย ย้ายเลยนะครับผม ก็ จะตัด อ่า อันนี้ หรือไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่รากเนี่ยต้องตัดนะครับผม ย้ายแล้วก็ กลบดินตรงนี้นะครับ ตอนแรกให้เขาตั้งตัวก่อน จากนั้นค่อยเอาดินมากลบโคนให้สูงขึ้นนะครับ หัวของเขาอ่ะจะได้ขาวๆนะครับผม เนาะ ตามที่ศึกษามานะครับ อันนี้ก็ยังไม่เห็นผลจริงหรอก เขาว่า เขาว่ามาอย่างนั้น <laughs> ต้องกลบดินอย่างนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับการปลูกหอมญี่ปุ่นนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ มีขายใน shopee นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างนะครับผม ก็กดเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฝนใกล้มาอีกแล้วนะครับ พายุยังไม่ไปเลย <laughs> ครับผม สวัสดีครับ